พี ที บี สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ามาใช้บริการทางด้านใดคะ
เอ่ออยากจะสอบถามเกี่ยวกับตัวประกันภัยรถยนต์หน่อยอะค่ะ
วันนี้ลูกค้าสนใจอยากจะทำประกันภัยรถยนต์ใช่ไหมคะ งั้นเอ่อสุภตาขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุภตาชัยบุตรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ธุรกิจสาขานะคะขออนุญาตแนะนำใบอนุญาตนะคะ ใบอนุญาตเอ่อประกันภัยนะคะเลขที่หกเจ็ดแปดเก้าสี่สองนะคะ เอ่อวันนี้นะคะเดี๋ยวสุตาจะขออนุญาตแจ้งสี่สิทธิ์ในการคุ้มครองของลูกค้าก่อนนะคะสิทธิ์ข้อที่หนึ่งลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเอ่อได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะคะสิทธิ์ข้อที่สองลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ได้อย่างอิสระนะคะสิทธิ์ข้อที่สามนะคะลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้เอ่อร้องเรียนได้นะคะและสิทธิ์ข้อที่สี่ลูกค้ามีสิทธิ์ที่จะได้รับการชดเชยกรณีเกิดไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ค่ะวันนี้ลูกค้าสนใจตัวประกันรถนะคะเออขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงลูกค้าใช้รถคันนี้มานานหรือยังคะ
เอ่อใช้รถคันนี้ได้เพิ่งสองปีอะค่ะ
อ๋อแล้วรถคันนี้แต่เดิมนี่ทำประกันของที่ไหนไว้อะคะ
เอ่อทำอยู่บริษัทนอกอะค่ะของไทยประกันทีเนี้ยคืออยากจะสอบถามว่าของที่นี่อะค่ะว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง
อ๋อ อืม ปกติแล้วรถคันนี้ลูกค้าใช้รถบ่อยไหมคะ
ก็คือจะใช้ ส่วนมากจะเดินทางไปทำงานอย่างเดียว
จากที่สมตาดูแล้วก็คือลูกค้าเอ่อใช้รถในการทำงานอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วก็รถยังรถใหม่เนาะเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำสองตัวเดี๋ยวก่อนอื่นเอ่อขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงนะคะเดี๋ยวสมตาจะขออนุญาตเช็คว่าเผื่อมีข้อมูลกับทางของ
ใช่ ได้ค่ะ
ที ที บี เนาะค่ะ รบกวนลูกค้าถอดแมสยืนยันตัวตนนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าลูกค้าไม่มีข้อมูลกับทาง พี ที บี เนาะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวสุภตาจะขออนุญาตแนะนำตัวประกันรถให้ลูกค้าได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ เอ่อประกันรถที่ลูกสุภตาจะแนะนำต่อไปนี้นะคะเป็นประกันรถของธนชาตประกันภัยนะคะซึ่งอยู่ในความดูแลของธนาคาร ที ที บี เนาะค่ะ ถ้าตอนนี้แนะนำจะมีสองตัวที่สุภตาจะแนะนำตัวแรกนะคะจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะคะอาจจะเป็นซ่อมศูนย์บริการหรือซ่อมอู่ทั่วไปก็ได้เนื่องจากรถของลูกค้ายังเป็นรถใหม่นะคะอันนี้ของลูกค้าเอ่อเป็นรถโตโยต้าใช่ไหมคะเห็นไหมสักอ่า
ใช่ค่ะ Toyota Vios อันนี้
เครื่องอะไรคะหนึ่ง
หนึ่งจุดห้าค่ะอันนี้จะเป็นตัวสำเนาหน้าเล่มมาค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะตามอนุญาตดู อ่าถ้าเป็นชั้นหนึ่งนะคะตอนนี้ก็คือทุนคุ้มครองอยู่ที่สี่แสนห้านะคะจะแนะนำเป็น single rate เนื่องจากว่าอุปกรณ์นะคะจะมาจากศูนย์บริการเลยเนาะตั้งแต่ออกรถไม่ได้แต่งเพิ่มนะคะถ้าเป็น single rate เนี่ยซ่อมศูนย์จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองพันห้าร้อย นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ามองว่าตัวนี้มันแพงไปแล้วเราไม่ค่อยได้ใช้รถแต่อยากได้รับความคุ้มครองนะคะก็จะแนะนำเป็นชั้นสองบวกถ้าชั้นสองบวกเนี่ยก็คือคุ้มครองกรณีรถชนรถนะคะเบี้ยก็จะถูกลงมาอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกทุนเท่าไหร่ทุนทุนชนเนาะทุนชนก็คือเวลาซ่อมจะมีทุนชนหนึ่งแสนกับสองแสนลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วก็ทุนประกันภัยคุ้มครองกรณีรถหายไฟไหม้ก็สามารถเลือกได้อีกว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะคะตัวเบี้ยก็จะแตกต่างกันออกไปทีนี้ลูกค้าสนใจอยากจะเป็นชั้นหนึ่งหรือชั้นสองดีคะสุภาจะได้แนะนำได้ถูกต้อง
อ่าขอเป็นประเภทหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ได้ค่ะเนื่องจากยังเป็นรถใหม่อยู่เนาะ โอเคค่ะสุภาขออนุญาตนะคะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าดูด้วยเนาะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกทุนสูงสุดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะคะโดยความคุ้มครองเนี่ย ก็คืออ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นซ่อมศูนย์บริการนะคะก็คือลูกค้าสามารถเอาเข้าซ่อมศูนย์บริการได้เลยนะคะโดยทุนที่คุ้มครองตัวรถก็คือ สี่แสนห้าหมื่น ต่อครั้งในการซ่อมไม่ว่าจะรถสูญหายไฟไหม้ก็อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะคุ้มครองกรณีรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะคะก็คือกรณีบาดเจ็บต่อชีวิตร่างกายก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทต่อคนบาดเจ็บชีวิตต่อร่างกายถ้าคิดเป็นต่อครั้งก็อยู่ที่ สิบล้านบาทต่อครั้งของเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ความเสียหายต่อทรัพย์สินก็อยู่ที่ สิบล้านบาทต่อครั้งเช่นกันนะคะคุ้มครองตามแนบท้ายก็คือกรณีอุบัติเหตุส่วนบุคคลของผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะคุ้มครองอยู่ที่ สี่แสน บาทต่อคนค่ารักษาพยาบาลผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะอยู่ที่ สี่แสน บาทต่อคนเช่นกันและการประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาจะอยู่ที่ สองแสน บาทต่อครั้งนะคะ ในตัวนี้เป็นความคุ้มครองเพิ่มเติม top up ที่ทางเราให้กับลูกค้านะคะก็คือชดเชยค่าเดินทางกรณีถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะรถเสียหรืออะไรเงี้ยต้องไปซ่อมเนาะก็คือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดเนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้งนะคะปีนึงเนี่ยได้อยู่ที่สามครั้งนะคะต่อปีแล้วก็ชดเชยรายได้กรณีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล กรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะแต่ไม่เกินสามสิบวันเนาะ คุ้มครองคนในรถได้สูงสุดถึงเจ็ดคนไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของรถขับนะคะแต่ประสบเหตุจากรถคันนี้เนี่ยได้รับความคุ้มครองไปเลยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวันเช่นกันนะคะแล้วก็คุ้มครองทรัพย์สินกรณีเกิดเหตุการณ์โจรกรรมก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งต่อปีที่เราคุ้มครองไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะแล้วก็ชั้นหนึ่งก็อย่างที่บอกเนาะก็คือเคลมทุกกรณีไม่ว่าลูกค้าจะรถลงข้างทางหรือว่าชนโดยไม่มีคู่กรณีแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีการเคลมเช่นเคลมขี่รอบคันอันนี้อาจจะมีค่า excess นะคะอ่าแล้วก็ ลูกค้ามีข้อมูลอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะส่วนนี้มีข้อสงสัยไหมคะ
เอ่อจะสอบถามนิดนึงว่าตรงนี้ สามารถชำระเป็นบัตรเครดิตได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะมีบัตรเครดิตสามารถผ่อนได้นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ถึง หก เดือนแต่ทีนี้เดี๋ยวต้องดูตัวบัตรนิดนึงแต่ถ้าเป็นตัวแบบแบบของเราอะค่ะก็สามารถสูงสุดได้ถึงเอ่อสิบเดือน เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวสุภตาอาจจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมให้เนาะ
ได้ค่ะ
ก็สามารถจะชำระได้นะคะก็คือมาทำรายการที่ธนาคารก็ได้หรือว่าเอ่อจะตัดผ่านแอปก็ได้เนาะสมมุติว่าลูกค้าแบบอ่าไม่อยากชำระเป็นเงินสดเนี้ยค่ะ
ได้
ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าค่ะมีข้อร้องเรียนข้อสงสัยเนี่ยก็คือสามารถโทรเข้าหนึ่งสี่สองแปดก็ได้หรือว่าจะมาที่สาขาธนาคารนะคะก็หรือว่าจะมาหาสุตาเองเลยสามารถโทรมาสอบถามได้เนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเอ่อในส่วนตรงนี้เนี่ยลูกค้าสนใจจะทำเลยไหมคะหรือว่า
เอ่อยังดีกว่าค่ะก็คือจะมาสอบถามเบื้องต้นก่อนแต่ยังไงรบกวนขอรายละเอียดกลับไปดูพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ ได้ค่ะเดี๋ยวสุตาจะเอาเอกสารข้อมูลเบื้องต้นเนาะเอาไปให้ลูกค้าดูแล้วก็เดี๋ยวสุตาอาจจะขอชื่อที่อยู่เอ่อชื่อเบอร์โทรของลูกค้านะคะเพื่อทำการติดต่อกลับแล้วเดี๋ยวสุตาขออนุญาตให้เบอร์มือถือกับลูกค้าไปด้วยเนาะเผื่อถ้าลูกค้าค่ะสนใจอยากทำวันไหนสามารถโทรหาสุตาได้ตลอดเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะอันนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงขอบคุณนะคะที่เลือกใช้บริการ ที ที บี ค่ะ
ค่ะ